ถ่ายไปก่อนแล้วกัน มันรอถ่ายรูปอยู่เว้ย อ้าวไปแล้วเหรอ มันยังไม่สไลด์ลงมาเลย อ้าวไหลลงมาสักทีสิวะ อ่ากำลังจะทำมาโดแล้ว มาแล้ว เอาไปไหนแล้ววะ เวียฮู มามันเสด็จญาติอีกแล้วครับ เอาข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
มันก็ยืนยืนข้างนู้นดิ
อ๋อมีสองสามข้างเลยอ่ะ
ฝั่งแล้วคนมันเล่นเล่นอย่างนี้
โอ้โหดูที่นี่มันดีว่ะ อืม
แต่ไม่เห็นเลยคนดึงไม่เข้ามา
อืมมันไม่ชักลอกก็ไม่รู้อะ ต้องลองคนใหม่ อ๋อมีเรือ อ๋อมีบนฝั่งด้วยเว้ยนะจุ๋ม แค่นี้ก็โอเคนะ มันของเล่นเยอะอะ อืมอันนี้มีแพไม้ไต้กอด้วย
ไปดูของแท้ที่มันตกด้วย
โอเค
ได้หน่อย